<coughs> 12 ความผิด ทางอาญาที่เกี่ยวกับทรัพย์สิน ความผิดทางอาญาที่เกี่ยวกับทรัพย์สินเนี่ยคือการกระทำที่ทำให้ทรัพย์สินหรือสิ่งของของผู้อื่นนั้นเสียหายหรือสูญหายโดยไม่เป็นธรรม มีอะไรบ้างไปดู 1. ลักทรัพย์มาตราที่ 334 แอบเอาทรัพย์ของผู้อื่นไปโดยเจ้าของไม่รู้ตัว 2. วิ่งราวทรัพย์มาตราที่ 336 แย่งเอาทรัพย์ของผู้อื่นไปต่อหน้าโดยใช้ความรวดเร็ว หรือวิ่งและเอาไปเลย 3. ชิงทรัพย์มาตราที่ 339 เอาทรัพย์โดยใช้กำลังประทุษร้าย หรือขู่เข็ญ 4. ปล้นทรัพย์มาตรา 340 เอาทรัพย์โดยร่วมกันตั้งแต่ 3 คนขึ้นไปพร้อมใช้กำลังขู่เข็ญ ใช้กำลังหรือขู่เข็ญ 5. ยักยอกทรัพย์มาตรา 352 ผู้ครอบครองทรัพย์โดยชอบและเบียดบังเป็นของตนเอง 6. ฉ้อโกงมาตรา 341 หลอกลวงผู้อื่นให้หลงเชื่อแล้วเอาทรัพย์ไป 7. ความผิดฐานโกงเจ้าหนี้มาตรา 350 ผู้กระทำเจตนาโกงเจ้าหนี้กระทำโดยยักย้ายซ่อนทำลายหรือหลีกเลี่ยงการชำระหนี้มีผลทำให้เจ้าของเจ้าหนี้หรือเสียหาย เจ้าของเจ้าหนี้เสียหาย 8. กรรโชกทรัพย์มาตรา 337 การขู่เข็ญจะทำร้าย ต่อชีวิตร่างกายเสรีภาพชื่อเสียงหรือจะเป็นทรัพย์สินของผู้อื่น 8. รีดเอาทรัพย์มาตรา 338 ข่มขู่หรือโดยอ้างว่าจะเปิดเผยข้อมูลลับเพื่อให้ได้ทรัพย์มา 10. รับของโจรมาตราที่ 357 รับซื้อหรือช่วยซ่อนทรัพย์สินที่ได้จากการกระทำผิด 11. ทำให้เสียทรัพย์มาตราที่ 358 ทำลายหรือทำให้ทรัพย์สินของผู้อื่นเสียหาย 12 ข้อสุดท้ายบุกรุกมาตราที่ 362 เข้าไปในที่ของผู้อื่นโดยไม่มีสิทธิ์ ขอบคุณครับนำเสนอโดยนายด้วยเงินบาทม.4/1 เลขที่ 5 หากมีข้อผิดพลาดอะไรขออภัยด้วย